สวัสดีครับ Tip Auto วันนี้เรามาติดฟิล์มอาคารกัน หน้างานวันนี้ครับเป็นตึกที่กำลังปรับปรุงใหม่ ตึกนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนและแสงจ้า เพราะโดนแดดตลอดทั้งวันสำหรับโจทย์ของลูกค้าในวันนี้นะครับ ต้องการติดฟิล์มที่ให้ความเป็นส่วนตัว สีสันสวยงามทันสมัย และก็กันร้อนที่ดีนะครับ เราก็เลยแนะนำเป็นฟิล์ม Solar Guard Selective Ceramic Series นะครับ รหัสของเจ้าตัวนี้นะครับ คือ ซี เอช ศูนย์หก ความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิล์มตัวนี้พิเศษตรงที่มีค่าสะท้อนแสงต่ำ และกันความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และโทนสีสบายตามากๆ เหมาะกับสำหรับติดอาคารสูงหรือคอนโด ตอนนี้ช่างก็กำลังติดตั้งกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งฟิล์มอาคารเลยครับผม และนี่ก็คือผลงานหลังติดตั้งเสร็จนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ยสัมผัสได้เลยนะครับว่าภายในตึกเย็นขึ้นนะครับ แสงจ้าที่เราเห็นในก่อนติดตั้งเนี่ยก็ลดลงมาเยอะมากๆ ทำให้ภายในห้องเนี่ยดูมีความสบายตานะครับ เหมาะกับการพักผ่อนนะครับ ที่สำคัญเนี่ยทำให้ประหยัดค่าไฟได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว มาดูภายนอกกันบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าติดฟิล์มแล้วให้ความเป็นส่วนตัวสูง และสีสันสวยงามทำให้ตึกเนี่ยดูมีความทันสมัยมากขึ้นนั่นเอง ตอบครบทุกโจทย์ของลูกค้ากันเลยทีเดียวครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาบ้านร้อนอยู่แล้วไม่สบาย ปรึกษาเราได้นะครับ เรามีบริการให้คำปรึกษาโดยช่างผู้ชำนาญพร้อมวัดหน้างานและติดตัวอย่างฟรีนะครับผม แล้วที่อยู่ที่ติดต่อนะครับ ผมจะขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ